Hello say hi ทักทายสบายดีเบิดทุกคนจ้า มื้อนี้เราก็ข้ามมาที่ฝั่งไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ข้ามมาเล่นๆนะจ้า ข้ามมาหาคุณหมอจ้า มาฟังผลกวดเนาะว่าเออหลังจากที่ว่าเรามาตอนนั้นเราเป็นหยังแหน่ และผลกวดออกมาเป็นแบบใด ผลกวดออกมาก็คือบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ เออ เราก็ดีใจไปเนาะ บ่เป็นหยังเราก็เฮ็ดให้เราบ่ต้องคิดหลายต่อไป โอเคจ้ะ ตัดภาพมาที่นี่เลยจ้า พาลูกสาวมาเลาะโลตัสเนาะ และหลังจากนั้นนางก็มาเลาะเดินนู่นนี่นั่น อยากได้หมอนอยากได้หยัง อือ ถ่ายไปนู่นนี่นั่น นางอยากมากินข้าว ที่จริงอยากมากินข้าวทุกคน เข้ามากินข้าวซื่อๆบ่ได้ซื้ออิหยังดอก แค่ถ่ายแบบว่าผักกรอบอบนอกอบเนยปลอดสารพิษแบบออร์แกนิกมาฝากทุกๆคนจ้า บ่ว่าจะเป็นบักเกลี้ยงปลอดสารพิษเมลอน แล้วก็นู่นนี่นั่น และหลังจากที่พานางเลาะจนเมื่อยก็มาเติมบัตรทุกคน เติมบัตรเนาะ มาสั่งอาหารกิน และอีแม่ก็เติมไปประมาณสามร้อย ลูกสาวก็ว่าเออเอานู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น อีแม่ก็จัดไปข้าวผัดลูกสาวข้าวขาหมูคุณสามี แล้วก็เจอลูกชิ้นฮอทดอกยั่วๆจ้า น้ำจิ้มสูตรเด็ดทุกคน ส่วนของอีแม่เป็นผัดไทยเนาะ ของอีพ่อแม่นหมูกรอบ และลูกชิ้นกินรวมกันเลยจ้ายั่วๆ อีแม่ก็กินได้หน่อยเดียวเนาะความเผ็ด แม่กินบ่ได้จะเจ็บกระเพาะ ออกมาแต่บ้านประมาณช่วงแปดโมงครึ่ง ฮอดพี้ก็ประมาณเก้าโมงปลายหน่อยหนึ่งทุกคน ฮอดอันคลินิกหมอเนาะ และหลังจากนั้นเราก็ออกมานี่แหละ ที่โลตัสนี่แหละ มาเลาะกินนู่นนี่นั่นเนาะ กินอิ่มแล้วเราก็กลับบ้านไป และอีแม่ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ลูกสาวมันก็บดต่อไป และหลังจากนั้นเนาะกินอิ่มแล้วเราก็จะมาถอนเอาเงินคืนทุกคน เติมไปสามร้อยแต่ว่ายังอยู่ยี่สิบบาท ก็ดีเนาะทุกคนเนาะที่ว่ายัง และหลังจากนั้นลูกสาวมันก็เห็นผีเพิ่นว่าอีพ่อว่าใกล้สิฮอดวันฮาโลวีนแล้วจ้ะลูกสาว มาถ่ายรูปแอบๆไปจักสองสามช็อตแล้วก็มาเลาะเบิ่งปึ้มยูทอก YouTube เพราะว่าตัวเองมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่าซั่นเดะ สร้างตัวตนมานี่ก็ประมาณสองปีแล้วทุกคน สร้างช่อง YouTube มานี่ก็เกือบสองปีสองปีปลายแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ผ่านกฎจักเทื่อ แต่เราก็บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายดอกทุกคน แค่แบบว่าให้เราได้เฮ็ดคลิปได้ลง YouTube เป็นสิ่งที่แบบว่าระลึกไว้ เวลาเรามาย้อนเบิ่งนำหลัง มันก็เฮ็ดให้เราแบบนึกถึงความหลังแล้วก็มีความสุขกับมันเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ว่าหาบ่ได้ คันว่าเราไปเมมใส่คอมเมมใส่โทรศัพท์นู่นนี่นั่นมันก็เต็มไว ทางที่ดีแล้วแม่นหมั่นอัดคลิปถ่ายคลิปของตัวเองแล้วก็เอาลง YouTube ไว้ โอเคจ้ะทุกคน แล้วหลังจากที่ว่าเราเลาะนู่นนี่นั่นแล้วเนาะ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า แต่ว่าก่อนกลับเนาะ โชเฟอร์รถใจดีใจดีเพิ่นว่าพามาแวะซื้อลองกองสี่โลร้อย แล้วเราก็จะแบ่งให้โชเฟอร์ โชเฟอร์ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นมีอันทางนายหน้าเพิ่นแล้วเซ็น เพิ่นก็ได้เป็นถุงน้อยหนึ่งของเพิ่น เอาจอกหั้นแหละทุกคน เพิ่นพาแวะเจ้าของร้านเพิ่นก็ต้องเอาให้คนพาแวะอยู่แล้วเนาะ เป็นเรื่องปกติ โอเคจ้ะทุกคน คลิปเราก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ บ่มีหยังหลาย แค่เรามาเลาะลิ้นกินข้าวแล้วก็มาฟังผลกวดนู่นนี่นั่น เทื่อหน้าเราก็จะข้ามมาอีก มาเที่ยวไทยบ่อยๆ เพราะว่าคนไทยน่ารักใจดี